บารมีวัดนี่มันมันก็บ้าน บ้านเลขที่วัดบ่
อืม โอ้ก็สิแม่นแหล้วพ่อ
พ่อว่า อืม
บ้านเลขที่นั่นแหล้ว
บักหำรู้จักบ่ล่ะบ้านเลขที่วัด
บ่รู้จักแล้วบ้านเลขที่เท่าใดล่ะพ่อสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนครับผมมื้อนี้ตามแนวทางของโบราณแม่ชีลึกลับกับของโบราณเนาะครับเนาะอืมมาหอดมาถึงแล้วครับ เอฟ ซี ครับฝนก็ตกปล่อยๆอยู่ตลอดครับ เอฟ ซี ครับก็เลยอ่างวดที่แล้วอ่าของคุณแม่เพิ่นเห็นอยู่ของโบราณหันหกศูนย์เด้อครับเด้อหกศูนย์กับสี่หนึ่งเนาะครับเนาะอ่ากะแห่งว่าคุณแม่อ่าเพิ่นก็เฒ่าแล้วนะครับตาเพิ่นก็ครึ่งสิบ่ดีเบิ่งเบิ่งบ่บ่ชัดเจนนะครับ เอฟ ซี ครับแต่ว่าบ่แน่นะครับงวดนี้เพิ่นอาจสิเข้าถึงสามตัวก็ได้นะครับเนาะเฮาสิไปถามคุณแม่ว่าคุณแม่สิได้ตัวใดเลขของโบราณมื้อนี้ครับ เอฟ ซี ครับแล้วก็ปู่เพิ่นสิมาย้ำให้ตัวใดนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปหาคุณแม่ครับ เอฟ ซี ครับ
เออตาไม่บ่
ครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
อ๋อ
อืมครับผม
คุณพระคุณเจ้ารักษา
ครับผมอ่ะมื้อนี้ก็มาหาคุณแม่นะครับ
อยู่เย็นเป็นสุขเด้
เอฟ ซีครับ เออ
อคุณพระ
ฟังคุณแม่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังนะครับเนาะว่าปู่เพิ่นมาเพิ่นสิว่าจังไดแน่ครับ
ทอง เป็นสุขเด้อ
เอฟ ซี ครับ
เออหลวงปู่เอ้ยเฮ็ดเป็นเฮ็ดเดียวเด้อเออเป็นเฮ็ดเดียวเฮ็ดของอืม
อืม
เดี๋ยวมันก็ดีกูก็ยังว่าอยู่ก็ได้
โอ้ยดีสิทาฮอดเมื่อใดล่ะพ่อเอ้ยอยากได้แล้วอืมบางหันก็ได้ไปผ่าตาเด้พ่อ
อืม
เออผ่าตากลับขึ้นมาก็เอ่อยังบ่ทันได้หายดีลืมใส่แว่นซะละบาดนี้อืมใส่แว่นก่อน
โอ้กูไปกรุงเทพมาแล้วเขาวุ่นกันโพดเนี่ยหำกูละบ่
โอ้ครับ
กูละบ่ได้ทันได้ขอ
อืม
อืม
โอ้ตั้งคุณเพิ่นก็ขอหลายบ่พ่อ
บ่เขาวุ่นกันเขาวุ่นกันใน
โอ้เขา
ในกรุงเทพเขาวุ่นกัน
โอ้อืมอืมเขาวุ่นวายติพ่อ
เออกูก็เลยบ่ทันได้เข้าซ้ำ
อืม อืมไปเบิ่งนำเขาซะบ่พ่อคือลืมไปเอาเลขให้ลูกให้เต้า
บ่เข้าไปก็ต้องไปขอศาลหลักเมืองก่อนตัวลูก้
โอ ครับผมอืม
ศาลเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็เข้าหาพระแก้วมรกตอีกเด้อ
โอ้ ครับอืม
บ่ได้เข้า
โอ
ง่ายๆเด้อ้หำเอ้
ครับผม
ย
อืม
เข้าขอนี่มันมันบ่ได้เข้าง่ายๆเด้อบ้านมีชื่อมีแปรเนาะเขาว่า
เออ ครับผม อืม
อืมบ้านมีชื่อมีแปรเขาว่า
ครับ
เข้ามาเรือนเขาบ่ได้เข้าง่ายๆเขาเลยนัดกูว่าเอาจั่งซี้ซะว่าซั้น
โอ้ว่าจั่งใดล่ะพ่อ
อัน เดี๋ยวนี้มันมันบ่ทันได้ได้กะ เดี๋ยวไอ้จั่งมาใหม่ว่าซั่น
โอ้
อืมจั่งมาใหม่ว่าซั่นบอกพ่อ
อืม
พ่อก็เลยว่าโอ้ยสิให้มาวันที่เท่าใดสิให้มามื้อใด
ครับ
จั่งสิโชคสิหมานพ่อว่า
อืม เพิ่นให้ไปมื้อใดล่ะพ่อ
เอาเขาเลยบอกว่าเอาเอาจั่งซี้เด้อว่าซั่น
อืม
เสี่ยงบารมีวัดเด้อว่าซั่น
โอ้ เปลี่ยนบารมีวัด
อืมเอ้าคือบอกพ่อว่าซั่นหำคือว่าเสี่ยงบารมีวัด
อืม โอ้ย สิเสี่ยงได้น้อบารมีวัดบัดนี้พ่อเอ้ย
นั่นแล้วพ่อว่าอยู่เสี่ยงบารมีวัดเด้อว่าซั่น
โอ้
อืมอืมคัน
โอ้
คันบารมีวัดนี่มันมันก็บ้านบ้านเลขที่วัดบ่
อืม โอ้ก็สิแม่นแหล้วพ่อ
พ่อว่า อืม
บ้านเลขที่นั่นแหล้ว
บักหำรู้จักบ่ล่ะบ้านเลขที่วัด
บ่รู้จักแล้วบ้านเลขที่เท่าใดล่ะพ่อ
อืมบ้านเลขที่วัดนี่บ่
ครับ
อ้าวมันเป็นเก้าเจ็ดศูนย์เด้อล่ะหำ
เก้าเจ็ดศูนย์ อืม
โอ้บ่แม่นเจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ดเก้าศูนย์
เออ
อืมเจ็ด
บ้านเลขที่วัดน่ะ
เก้าศูนย์ เอา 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 อั่น บารมีวัดไปใช้บ่พ่อบัดนี้
เขาว่าให้ให้เบิ่งบารมีวัดซะก่อนว่าซั่น้
ครับ โอ
ว่าบารมีวัดเฮาสิสูงบ่สิมีบารมีบ่
ครับผมอืม โอ้ ครับผม
ว่าซั่น
เจ็ดเก้าศูนย์
อืม
โอ้ มื้อนี้ปู่มาบอกให้เบิ่งบารมีวัดเด้อครับ เอฟ ซี ครับ
อืม
ให้ใช้บารมีวัดเป็นที่พึ่งว่าซั่นว่า อืม บารมีวัดก็มีเจ็ดเก้าศูนย์บัดนี้
อืมแต่ว่าแต่ว่ามันมันเป็นบ้านเลขที่วัดมันเป็นจั่งซี้
ครับ
ลูก
มันเป็นจั่งใดพ่อ
นั่นล่ะมันเป็นตัวนี้ล่ะ
โอ้ มันเป็นแบบนี้เหรอพ่อ
อืม
อืม
เลขที่วัดมันมันเป็นตัวนี้
ครับ อืม
อืม
โอ้ เพิ่น เพิ่นบอกให้กลับมาเบิ่ง อั่น บ้านเลขที่วัด บารมีวัดนี่บ่พ่อ
บารมีวัดว่าซั่น้
โอ ครับ อืม
ว่าบัดวัดเฮานี่สิมีบารมีบ่
อืมครับ
ว่าซั่น ไปเบิ่งบารมีวัดเด้อว่าซั่น
ครับ
บอกพ่อ
อืม
พ่อก็เลยว่าฮ้วยเฮ็ดจั่งใดบอกไปเบิ่งบารมีวัดบ่ว่าซั่น เออคันมึงว่างมึงก็มาเที่ยหนึ่งหั่น
ครับ
กูสิคันแม่นนั่นพ่อสิไปบอกอีแม่ชีเตี้ยดอก
ครับผม
อืมบ่ได้ถามมันเบิ่งเด้
อืม
บ่
สิได้ถามมันแหล้วพ่อ
บ่บ่ได้ถามมันเบิ่ง
อืม ครับ
พ่อก็บ่ได้ถามมันว่ามันฝันบ่
สิได้ถามมัน แม่คุณแม่เพิ่นอยู่แหล้วว่าเพิ่นเห็นตัวใดเพิ่นได้ตัวใด
อืม
เห็นคือกันบ่ซั่นเด้
อืมอืม
ครับอืม
เออเอาจั่งซั้นล่ะเนาะ
ครับผมครับอืมเอาเอฟ
อืม อืมเอ
ซี ครับที่พ่อบอกว่าให้เบิ่งบารมีวัดเด้อครับเด้อคือบ้านเลขที่ของวัดเนาะครับเนาะอืมพ่อเพิ่นบอกจั่งซั้นครับ
อ อืม
เอฟ ซี ครับบัดนี้ก็สิได้ถาม
แต่ว่าพ่อบ่ทันได้มั่นใจเด้ลูกพ่อไป้ขอเขามาเขาบอกพ่อ
โอ ครับ ครับผมอืม
ให้เบิ่งบารมีวัด
แม่เห็นอยู่คลองตัวใดก่อแม่
แต่โอ้ยคันมันมันบ่บ่คักมันไป
อ๋อ
ไปเห็นไปเห็นไปเห็นไอ้หนึ่งเจ็ดพู้น
อ๋อแม่เห็นหนึ่งเจ็ดบ่
อืมก็เบิ่งจั่งหนึ่งคือศูนย์เบิ่งหนึ่งคือหนึ่งอืม
อ๋อ ศูนย์เจ็ดกับตัวเดียวกับของปู่ตัวนี้ซั่นน่ะ
เท่านั้น น่ะ
เจ็ดศูนย์นี่อืม
อืม
ของคุณแม่
เห็นตัวเดียวเท่านั้นล่ะ
อืม แม่ชีเห็น
อืมเห็นเห็นเท่านั้นแต่บ่บ่แน่เด้มันใส่
ครับ
ฉันฝันฝัน
ฝันว่าจั่งใดแม่
ไปจั่งซี้ฝัน
ครับ
ฝันว่าเขาสาปลาไว้
อ๋อ
ไปเจอไปเอาปลาบัดนี้
ครับ
ไปไปเอาเอาเอาปลาค่อ
ครับ
เอาปลาค่อแล้วบัดนี้แล่นมาเอาปลาเข็งปลาเข็งน่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆเหลืองๆจับมาปลาเข็งเหลืองอุ้ยหุยโอ้เอาไปป่นคือสิแซ่บเนาะว่าซั้น
อ๋อ ครับ อ๋อครับ
ว่า
ครับ
เออก็เลยก็เลยจับใส่คุมา
อืม
เขาบัดนี้เออเออว่าซั้นว่าฝันจั่งซี้นี่คันฝันนี่อืมเว้าอยู่เว้ากับญาติโยมอยู่คันคันฝันบ่บ่แม่นฝันเลขก็ฝันคนเอาเงินมาให้เด้อว่า
อ๋อครับ
คืองวดก่อนนั่นล่ะ
อืม
งวดก่อนก็ฝันว่าเขาสาปลาแล้วก็ไปเอาปลา
เออ
ได้สองมื้อหนึ่งมื้อสองเขาเอาเงินมาให้สองพันเอา
อ๋อครับ
บัดนี้เขาเอาเงินมาให้ห้าร้อยห้วย
โอ้ฝันฝันแล้วเขาเลยเอาเงินมาให้บ่แม่
แล้ว เออตื่นขึ้นมามื้อเช้า
โอ้ เออ
เขาเอาเงินมาถวายเอ้า
เออโอ้ฝันว่าซั่นสิได้เงิน
ฝันได้เงินก็
แต่บ่แม่นบ่แม่นฝันว่าเลขบ่แม่
บ่แม่นฝันเลขพอไหวเขาเอาเงินมาให้
อืมครับ
งวดก่อนก็ฝัน
อืม
ฝันแล้วบัดนี้ฝันได้มื้อหนึ่งมื้อที่สองเขาเอาเงินมาให้สองพันเอามาที่อันผู้ตายเอามาเฮ็ดไอ้กับข้าวให้ผู้ตายเด้อว่าซั่นเอ้า
อืมครับ ครับ ครับอ่าแม่ก็เอาเลขในคลองอะแม่เลขคลองแม่มักตัวใด
เลขข้องน่ะติ
ครับ
เลขข้องนี่มัน มันเห็นนี่มันฉันก็เห็นตั้งแต่เบิ่งหนึ่งเบิ่งจั่งหนึ่งคือหนึ่งเจ็ดเบิ่งหนึ่งคือศูนย์เจ็ดเนี่ยมันก็มีเท่านี้แน่นี่พอไหว
อ๋อครับ หนึ่งเจ็ดครับ
มันบ่ได้หลายโตเด้คือวังหนึ่งหั่นเห็นหกศูนย์โตเดียวเบิ่งจั่งหนึ่งคือเลขสองมันแม่นบ่
ศูนย์เจ็ด เออครับ
ผัดว่าลบปั๊บโลด
เออบัดแม่เบิ่งสี่หนึ่งหั่นเด้บัดนี้ว่าเป็นสี่หนึ่งหั่นเด้
บัดเป็นสี่หนึ่งนี่มันเป็นลางอัน
แล้วมันสิบ่ออกงวดนี้บ่แม่
จังว่านี่แหล้ว อัน
อืม
ซุ้มไอ้หกศูนย์เนี่ยมันวงมงกงเลยบัดเบิ่งจังหนึ่งคือสองมา
ครับ อืม ครับ
เว้ากับสิหน่อยนี่สิ
เออ
เห็นคักเลยว่ะ
อืมบัดสี่หนึ่งนี่สี่หนึ่งแม่สินำบ่ตามบ่งวดนี้
บ่ได้ขอเด้ จังว่านี่แหล้ว
ครับ
สิตามบ่
อืม ต้องตามไว้เนาะแม่เนาะขามันออกงวดนี้สี่หนึ่ง
จังว่า อืมต้องตามบ่
อืมฮะ
พอไหวสิตามอยู่บ่ฉันว่ามันบ่
จักแล้ว ค่ามันออกงวดนี้แหละแม่ค่ามันนั่นเพราะว่าเลขของปู่มีเจ็ดเก้าศูนย์มีเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ของคุณแม่ก็มีหนึ่งเจ็ดกับศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่สี่หนึ่งมันบ่ทันออกเด้งวดที่แล้วมันส่งมักอยู่ไหมแม่
ย้านมันบ่ ติมักตัวนี้บ่
เออ ครับอืมส่งมักอยู่
ถ้าถ้าถามเฮาบ่ทันได้ว่าคักถ้าถามเพิ่นอีกก่อน
ครับผม
ให้พอดีที่เข้าพรรษาพร้อมให้อธิษฐานเบิ่งอีกก่อนเบิ่งก่อนอธิษฐาน
ครับผม ครับ ครับเอา
พอดีช่วงนี้คันฝันฝันปั๊บมีแต่คนเอา
เออ
เอาเงินมาให้ค่ากับข้าวเอาเงิน
โอ้เพิ่นมาทำบุญติแม่
ของกับข้าวจั่งซี้นะ
อืม ครับเอาครับมีแต่คนมาทำบุญว่าแต่ฝันงวดนี้
มีแต่คนมาทำบุญ
อ่าครับ เอฟ ซี ครับก็นี่ก็คือเป็นอ่าเลขของอ่าแม่ชีลึกลับกับของโบราณเนาะครับเนาะคุณแม่เห็นเป็นหนึ่งเจ็ดกับศูนย์เจ็ดนะครับเด้อเลขสี่หนึ่งนี่ตามมาตั้งงวดที่แล้วบ่อนออกเนาะครับเนาะอ่าเลขหกศูนย์คุณแม่ก็ทิมแล้วบ่เอาแล้วว่าซั่นว่าของปู่บัวไหลเพิ่นบอกว่าเอาเลขที่วัดใส่เด้อครับเด้อเจ็ดเก้าศูนย์
อืม
เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ครับ เอฟ ซี ครับอืมตัดสองตัวเนาะครับว่ามีเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์มีเจ็ดเก้านำแต่ว่าแอดบ่ได้ตัดไปให้ครับ เอฟ ซี ครับตัวใดบ่ตัดมักออกเด้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่จักสิออกบ่ออกนะครับเนาะก็ให้ เอฟ ซี มักขจัดขัดกระพานครับแม่ชีลึกลับกับของโบราณนะครับว่าหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งครับ เอฟ ซี ครับขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้พอกับไว้ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ